ยู สิบแปด ชิงแชมป์โลก สู้ถึง ห้า เซตแบบสุดมัน สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนหญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่สนามเฟนาดู เมืองดูรังโก ประเทศเม็กซิโก ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในกลุ่ม ซี นะครับ ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติโรมาเนีย ทีมสาวไทยลงเล่นในเกมล่าสุดนะครับ แพ้สหรัฐอเมริกา ศูนย์ต่อสาม เซต ในเกมนี้โค้ชด้วงนะครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีม ยังส่งผู้เล่นตัวหลักนำโดยดลพรสินโพ อลิสลาลุนไทยสงฆ์ สุชานันท์แน่นอุดร นันพัฒน์มูลตะคำ อัมพาสวนสุรัตน์ กัญญนัทพลมศรีนะครับ ในการแข่งขันนะครับ เซตแรกโรมาเนียทำผลงานได้ดีกว่าทั้งเกมเสิร์ฟและเกมรุก เอาชนะไปก่อน ยี่สิบห้าต่อสิบห้า พอมาถึงเซตที่สอง สาวไทยมีเกมรับเสิร์ฟที่ดีขึ้น ทำให้สามารถทำเกมรุกตอบโต้ได้บ้าง รวมถึงโรมาเนียเริ่มผิดพลาดกันเอง สาวไทยเอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง เซต พอมาถึงเซตที่สามนะครับ เกมยังคงคล้ายกับ สอง เซตที่ผ่านมา ทั้งสองทีมเล่นได้อย่างสูสี และไทยยังคงทำได้ดีทั้งเกมรุกและเกมรับ ก่อนที่จะเบียดเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง นำไป สองต่อหนึ่ง เซต ในเซตที่สี่นะครับ ต้นเกมโรมาเนียออกตัวได้ดี และทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง และสามารถเอาชนะไทยไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ซึ่งเสมอกัน สองต่อสอง เซต พอมาถึงเซตที่ห้านะครับ โรมาเนียเริ่มต้นเกมได้ดี และนำไปก่อน เก้าต่อหก ทีมสาวไทยก็เร่งเครื่องขึ้นมา ทำแต้มไล่ขึ้นมาเป็น สิบต่อสิบเอ็ด แต่โรมาเนียยังนิ่งกว่าในช่วงท้าย และเอาชนะทีมสาวไทยไปได้ด้วยคะแนน สิบห้าต่อสิบ สรุปผลการแข่งขันโรมาเนียชนะทีมชาติไทย สามต่อสอง เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า และ สิบห้าต่อสิบ อัมพาสวนสุรัตน์ทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ ทำไป ยี่สิบสอง คะแนนนะครับ ทีมสาวไทยลงสนามไปแล้ว สาม เกมนะครับ ชนะ หนึ่ง แพ้ สอง มี สี่ คะแนน เกมนัดหน้านะครับ นัดสุดท้ายในรอบแรก จะแข่งขันกันนะครับ ในกลุ่มจะพบกับปอร์โตริโก ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เวลา สองนาฬิกา ส่วนทีมชาติโรมาเนียแข่งไปแล้วนะครับ ครบ สี่ เกมในรอบแรก ชนะ สาม แพ้ หนึ่ง มี แปด คะแนน และจบรองแชมป์กลุ่มอย่างแน่นอนแล้วนะครับ ก็ต้องเชียร์กันต่อเลยนะครับสำหรับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเปอร์โตริโกในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เวลา สองนาฬิกานะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่ช่างยอดจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ